ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ Teacher Rocky ได้ให้นักเรียนศึกษาเรื่องของกลอนเสภา ไปบ้างแล้วนะครับ ในครั้งนี้ Teacher จะมาทบทวนเนื้อหาให้อีกครั้งนะครับ เรื่องของกลอนเสภานะครับ กลอนเสภาคือกลอนที่นิยมแต่งเล่าเรื่องค่อนข้างยาว ใช้ขับ เช่น เสภาขุนช้างขุนแผน เวลาขับมีกรับเป็นเครื่องประกอบจังหวะ ต่อมาใช้ปี่พากย์รับ การอ่านกลอนเสภามีลักษณะเช่นเดียวกับกลอนสุภาพ คือใช้จังหวะการอ่าน 3 2 3 หรือ 3 3 3 ขึ้นอยู่กับจำนวนคำในแต่ละวรรคนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ พอเข้าใจกันบ้างแล้วใช่ไหมครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนในเรื่องต่อไป เรามาเฉลยบทเรียนในครั้งที่แล้วกันก่อนนะครับ เฉลยบทเรียนจากเรื่องที่แล้วนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 นะครับ ให้นักเรียนเลือกกลอนแต่ละวรรคไปเขียนให้ตรงกับภาพ แล้วอ่านออกเสียงพร้อมทั้งสังเกตลักษณะของกลอนนะครับ จระเข้ใหญ่ไปถึงน้ำมีกำลัง ประเพณีตีงูให้หลังหัก มันก็มักทำร้ายเมื่อภายหลัง เหมือนเสือขังเข้าถึงดงก็คงร้ายนะครับ ในภาพแรกนะครับ ตอบนะครับ ประเพณีตีงูให้หลังหักนะครับ ในภาพที่2นะครับ ตอบว่ามันก็มักทำร้ายเมื่อภายหลังนะครับ ในภาพที่3นะครับ ตอบว่าจระเข้ใหญ่ไปถึงแม่น้ำมีกำลังนะครับ ในภาพที่4นะครับ ตอบว่าเหมือนเสือขังเข้าถึงดงก็คงร้ายนะครับ เฉลยแบบฝึกหัดในหน้าต่อไปนะครับ ในหัวข้อที่1นะครับ ให้นักเรียนหาคำสัมผัสนอกและคำสัมผัสในจากกลอนสุภาพที่กำหนดนะครับ มีสลึงพึงประจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ จงมักน้อยกินน้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนานนะครับ คำสัมผัสนอกก็คือคำว่า บาทกับขาดคำว่าประสงค์ บรรจง และจ่ายลงนะครับ คำสัมผัสในก็คือ คำสัมผัสสระนะครับคือคำว่า สลึง พึงนะครับจบครบนะครับคำว่าของคำว่าต้องคำว่าน้อยคำว่าค่อยคำว่ามากและคำว่ายากนะครับ คำสัมผัสพยัญชนะก็คือคำว่าขาดกับคำว่าของนะครับ เฉลยแบบฝึกหัดในหน้าต่อไปนะครับ ในข้อที่2นะครับให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดไปเติมลงในช่องว่างโดยมีสัมผัสตามลักษณะของกลอนสุภาพและได้ใจความที่สมบูรณ์นะครับ คำว่าถ้อยนะครับคำว่ามิตรคำว่ามนุษย์คำว่าพูดจาคำว่าสีสักนะครับ แล้วในกลอนสุภาพก็จะมีว่า ถึงบางพูดพูดดีเป็นอะไรครับ ช่องว่างที่เว้นไว้ให้เติมคำว่าสีสักนะครับ ข้อต่อไปนะครับมีคนรักรสจุดจุดจุดอร่อยจิตคำที่เว้นไว้ให้เติมคำว่าถ้อยนะครับ แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายอะไรครับ และก็เฉลยแบบฝึกหัดในหน้าต่อไปนะครับในหัวข้อที่4นะครับ ให้นักเรียนแต่งกลอนสุภาพต่อให้จบ1บทโดยให้สัมผัสถูกต้องตามลักษณะของกลอนสุภาพและได้ใจความต่อเนื่องสัมพันธ์กันนะครับ ที่นักเรียนแต่งกันมาเดี๋ยว teacher จะเข้าไปตรวจนะครับ ตามตัวอย่างได้เลยนะครับ หลังจาก teacher ได้เฉลยแบบฝึกหัดให้แล้วนะครับเรามาเข้าสู่เนื้อหาในเรื่องต่อไปนะครับในเรื่องของการอ่านจับใจความและการอ่านเร็วนะครับ การอ่านจับใจความเป็นการอ่านเพื่อจับใจความสำคัญของเรื่อง ใจความสำคัญของเรื่องคือสิ่งที่เป็นสาระสำคัญของเรื่อง ในย่อหน้าหนึ่งจะมีใจความสำคัญที่สุดเพียงใจความเดียวนะครับส่วนใหญ่จะมีลักษณะเป็นประโยคซึ่งปรากฏอยู่ตอนต้นตอนกลางหรือตอนท้ายของย่อหน้าซึ่งผู้อ่านจะต้องใช้การสังเกตและพิจารณาให้ดี ในครั้นนี้นอกจากฝึกอ่านจับใจความสำคัญของเรื่องนักเรียนควรฝึกแยกแยะข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นวิเคราะห์ความตีความสรุปความและรู้จัก นำความรู้ความคิดเห็นจากเรื่องที่อ่านไปตัดสินใจนะครับแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิตนะครับ หลักของการอ่านจับใจความนะครับการอ่านจับใจความได้ง่ายและรวดเร็วมีหลักดังนี้ 1. ตั้งจุดมุ่งหมายในการอ่านให้ชัดเจนเช่นอ่านเพื่อหาความรู้เพื่อความเพลิดเพลินหรือเพื่อวิเคราะห์เจตนาของผู้เขียน 2. สำรวจส่วนประกอบของหนังสืออย่างคร่าวๆเช่นชื่อเรื่องคำนำสารบัญ 3. ทำความเข้าใจลักษณะของงานเขียนว่าเป็นประเภทใด เช่น นิทาน เรื่องสั้น สารคดี บทความ 4. ใช้ความสามารถทางภาษาในการแปลความหมายของคำ ประโยค และข้อความต่างๆ 5. ใช้ประสบการณ์หรือภูมิหลังเกี่ยวกับเรื่องที่อ่านมาประกอบด้วยนะครับ ขั้นตอนการอ่านจับใจความสำคัญนะครับ 1. อ่านเรื่องคร่าวๆ เพื่อให้รู้ว่าเรื่องที่อ่านเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร จุดใดเป็นจุดสำคัญของเรื่อง 2. อ่านโดยละเอียดเพื่อทำความเข้าใจอย่างชัดเจน 3. อ่านซ้ำตอนที่ไม่เข้าใจ และตรวจความเข้าใจในบางตอนให้แน่นอนถูกต้อง 4. เรียบเรียงใจความสำคัญของเรื่องด้วยตนเองนะครับ และในเรื่องของการอ่านเร็วนะครับ การอ่านเร็วเป็นการอ่านจับใจความวิธีหนึ่ง ซึ่งต้องใช้ความเร็วในการอ่าน วิธีอ่านเร็วมีดังนี้ 1. อ่านหาสาระสำคัญ โดยอ่านเฉพาะประโยคแรกหรือประโยคสุดท้ายของย่อหน้า ซึ่งเป็นใจความสำคัญ จะทำให้ผู้อ่านรู้ขอบข่ายของเนื้อหาทั้งหมด และได้ความคิดรวบยอด 2. อ่านแบบกวาดสายตา โดยอ่านชื่อเรื่อง หัวข้อเรื่อง และคำหรือข้อความที่พิมพ์ตัวเข้ม ผู้อ่านก็จะรู้เรื่องนั้นมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร 3. อ่านแบบชำเลืองมอง โดยกวาดสายตามองไปทั่วกระดาษ เพื่ออ่านรายละเอียดคร่าวๆนะครับ สำหรับแนวทางการฝึกอ่านเร็วมีดังนี้นะครับ 1. มีสมาธิในการอ่าน 2. ไม่ออกเสียง ไม่ขยับริมฝีปาก และไม่ใช้นิ้วมือหรืออุปกรณ์ชี้ตัวหนังสือ 3. ฝึกการกวาดสายตาในขณะอ่าน โดยกวาดสายตาไปที่ตัวหนังสือ มองตั้งแต่บรรทัดแรก ไล่ไปจนถึงบรรทัดสุดท้ายอย่างเร็วหนึ่งรอบก่อน จากนั้นจึงกลับมาอ่านใหม่อีกครั้ง เฉพาะข้อความที่สำคัญ หรือรายละเอียดที่ต้องการ 4. ฝึกเคลื่อนสายตาจากซ้ายไปขวา และพยายามปรับปรุงเคลื่อนไหวของสายตาให้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น 5. ฝึกอ่านข้ามคำ โดยข้ามคำหรือวลีที่ไม่สำคัญ อ่านเฉพาะข้อความที่สำคัญอย่างรวดเร็ว 6. ฝึกฝนการอ่านตามวิธีข้างต้นอย่างสม่ำเสมอ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนในเนื้อหานี้ไปแล้ว Teacher Lucky ก็จะมาสรุปเนื้อหานักเรียนได้เข้าใจง่ายขึ้นอีกครั้งนะครับ สรุปเรื่องคือ การอ่านเพื่อจับใจความสำคัญหรือข้อคิด ความคิดความสำคัญของหลักข้อความ หรือเรื่องที่อ่าน เป็นข้อความคลุมข้อความอื่นๆ ในย่อหน้าหนึ่งๆไว้ทั้งหมด ใจความสำคัญหมายถึง ความสำคัญและเด่นที่สุดของย่อหน้า เป็นแก่นของย่อหน้าที่สามารถครอบคลุมเนื้อความในประโยคอื่นๆ ในย่อหน้านั้น หรือประโยคที่สามารถเป็นเรื่องของย่อหน้านั้นได้ ถ้าตัดเนื้อความของประโยคอื่นออกหมด หรือสามารถเป็นใจความหรือประโยคเดี่ยวได้ โดยไม่ต้องมีประโยคอื่นประกอบ ซึ่งในแต่ละย่อหน้าจะมีประโยคในความสำคัญเพียงประโยคเดียว หรืออย่างมากไม่เกิน 2 ประโยคนะครับ และในส่วนกิจกรรมการบ้านนี้นะครับ Teacher Rocky ก็ได้มีบทความบทความหนึ่ง ให้นักเรียนได้มาศึกษาและทำความเข้าใจนะครับ Teacher Rocky อยากให้นักเรียนหาใจความสำคัญของบทความนี้ แล้วเขียนลงในสมุดนะครับ แล้วนำมาส่งให้ Teacher Rocky ตรวจในกลุ่มไลน์ของแต่ละห้องแบบเดิมนะครับ แล้วยังไงเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ